บทที่เจ็ดร้อยสามสิบเอ็ดนี่คือคนบ้าที่พยายามจะข้ามภัยพิบัติหรือไม่ แต่ในขณะนั้นภัยพิบัติจากสายฟ้าอย่างฉับพลันและน่าสะพรึงกลัวก็มาถึงและจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่ก็นึกถึงรัศมีของเสี่ยวซานและเลือดอันเข้มข้นที่เขารู้สึกราวกับว่ามันไม่สลายในโลกนี้เขายังคงคาดเดาบางอย่างอยู่ในหัวใจของเขา อย่างไรก็ตามเขายังไม่อยากเชื่อเลยว่าการดำรงอยู่ที่ไม่ใช่ระดับพระเจ้าสามารถดึงดูดภัยพิบัติจากสายฟ้าอันน่าสะพรึงกลัวที่แม้แต่จักรพรรดิก็ยังเต็มไปด้วยความกลัว จักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสวรรค์ผู้ยิ่งใหญ่ร่อนสู่ท้องฟ้าเหนือภูเขาศักดิ์สิทธิ์จิ้งจอกสวรรค์ดวงตาของเขาเปลี่ยนเป็นสีขาวว่าอย่างสมบูรณ์และจิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์อันยิ่งใหญ่ก็ไหลลงสู่ภูเขาศักดิ์สิทธิ์จิ้งจอกสวรรค์โดยตรง สิ่งที่เขาเห็นคือสีทองที่ไร้ขอบเขตเช่นเดียวกับพลังแห่งโชคมหึมาไม่ต้องสงสัยเลยว่ามันเป็นโชคของภูเขาศักดิ์สิทธิ์จิ้งจอกสวรรค์และมันยังอยู่ภายใต้การปราบปรามของภูเขาศักดิ์สิทธิ์จิ้งจอกสวรรค์ซึ่งตรงกันข้ามกับโชคคือลมหายใจของสวนนรก อย่างไรก็ตามในเวลานี้ไม่ว่าจะเป็นโชคหรือโชคร้ายออร่านั้นเต็มไปด้วยความผันผวนที่วุ่นวายและมีออร่าที่พิเศษอย่างยิ่งอยู่ในนั้น ออร่าที่ลุกโชติช่วงที่ดูเหมือนว่าจะสามารถเผาไม่แม้กระทั่งจิตสำนึกของพระเจ้าก็เหมือนกับการระเบิดของภูเขาไฟที่พุ่งออกมาจากก้นภูเขาศักดิ์สิทธิ์จิ้งจอกสวรรค์หรือจากสวนนรกเพื่อวิ่งจากภูเขาศักดิ์สิทธิ์จิ้งจอกสวรรค์ขึ้นไปบนท้องฟ้า มันอยู่ภายใต้การปราบปรามของภูเขาศักดิ์สิทธิ์จิ้งจอกสวรรค์และชนเผ่าจิ้งจอกสวรรค์จำนวนมากที่พวกเขาไม่ได้รีบออกจากเทือกเขานี้และสายฟ้าแห่งภัยพิบัติบนท้องฟ้าน่าจะเกิดจากลมหายใจนี้ การรับรู้ของจักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสวรรค์นั้นเฉียบแหลมอย่างยิ่งและแน่นอนเขาสัมผัสได้ถึงความกดดันมหาศาลบนท้องฟ้ามุ่งเป้าไปที่ออร่านี้อย่างสมบูรณ์และเขายินดีที่จะทำลายรัศมีนี้ให้สิ้นซาก ถ้าเป็นในอีกที่หนึ่งจักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสวรรค์ผู้ยิ่งใหญ่จะมองด้วยสายตาที่เย็นชาแต่ไม่ใช่ที่นี่ที่นี่คือศาลบรรพบุรุษมันเป็นขุมพลังพื้นฐานของเผ่าอสูรทั้งหมดและเผ่าอสูรจิ้งจอกสวรรค์ของพวกเขาที่มีปัญหามีประสบการณ์สะสมมาหลายชั่วอายุคน อาจกล่าวได้ว่าพลังของจักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสวรรค์นั้นมีความเกี่ยวข้องอย่างใกล้ชิดกับภูเขาศักดิ์สิทธิ์จิ้งจอกสวรรค์และโชคหลักของดาวที่ควบแน่นโดยภูเขาศักดิ์สิทธิ์จิ้งจอกสวรรค์ก็เป็นส่วนหนึ่งของพลังของเขาเอง เมื่อภูเขาศักดิ์สิทธิ์จิ้งจอกสวรรค์ถูกทำลายโดยภัยพิบัติจากสายฟ้าอาจถึงกับทำให้จักรพรรดิล้มลงและมันจะทำให้เกิดปัญหาใหญ่กับโชคที่ควบแน่นในทวีปนางฟ้าเป็นเวลาหลายปีซึ่งอาจนำไปสู่การเสื่อมถอยของสองอาณาจักรใหญ่ ดังนั้นในเวลานี้จักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสวรรค์วิตกกังวลมากกว่าจักรพรรดิองค์ใดเพราะเขารู้ดีว่าอันตรายนั้นยิ่งใหญ่เพียงใด โดยไม่สนใจออร่าที่ปั่นป่วนที่พุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้าจิตสำนึกของจิ้งจอกสวรรค์ได้แทรกซึมเข้าไปในทางของสวนนรก ในไม่ช้าเขารู้สึกถึงการมีอยู่ของรัศมีทั้งเก้าซึ่งแต่ละออร่านั้นทรงพลังมาก อย่างน้อยก็ทรงพลังมากที่ต่ำกว่าระดับเทพและตอนนี้มันอยู่ในสถานะพิเศษและมีหลายออร่าในหมู่พวกมัน แม้แต่เขาเองก็ไม่สามารถบอกได้ อยู่เหนือภัยพิบัติหรือนี่คือมหาอำนาจทั้งเก้าที่ก้าวข้ามภัยพิบัติไปด้วยกัน ซึ่งนำไปสู่ภัยพิบัติอันน่าสะพรึงกลัวบนท้องฟ้า แต่ถึงกระนั้นผู้ที่ข้ามภัยพิบัติทั้งเก้าก็ไม่ควรทำเช่นนี้ ไม่สิจักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสวรรค์ผู้ยิ่งใหญ่ก็นึกขึ้นได้ดวงตาของเขามีสีที่น่าตกตะลึงและเขาก็หันศีรษะไปมองจักรพรรดิในอากาศอีกครั้งโดยไม่รู้ตัว ใครกันใครเป็นผู้สร้างสุดยอดสายเลือดสุดยอดสายเลือดที่สวรรค์และโลกไม่สามารถทนได้ ทันใดนั้นเขาเข้าใจดีว่าสาเหตุของภัยพิบัติจากสายฟ้าอันน่าสะพรึงกลัวนี้ไม่ใช่เพราะจำนวนของผู้ข้ามภัยพิบัติแต่เป็นเพราะสุดยอดสายเลือดที่ไม่น่าจะปรากฏเหนือกว่าสายเลือดที่รู้จักกันในโลกทุกวันนี้ ความผันผวนของสายเลือดที่ลุกเป็นไฟไม่สามารถอธิบายได้ด้วยประเภทสายเลือดระดับแรกเลยไม่น่าแปลกใจเลยที่มันจะดึงดูดความโกรธของโลกและมันจะดึงดูดภัยพิบัติจากสายฟ้าที่น่าสะพรึงกลัวเช่นนี้ คนเดียวที่สามารถปลูกฝังสุดยอดสายเลือดได้คือจักรพรรดิที่มีอยู่ ในเวลานี้จักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสวรรค์โกรธอย่างเหลือเชื่อเพื่อผลประโยชน์ที่เห็นแก่ตัวเองเขาถึงกับดึงดูดภัยพิบัติจากสายฟ้าที่จะทำลายโลกเขายังคงอยู่ในอาณาเขตของจักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสวรรค์เอง ไม่ใช่เพียงเพราะเขาต้องการเพื่อใช้กำลังของจักรพรรดิและราชสำนักพลังต้านสายฟ้าเพื่อสุดยอดสายเลือดจะประสบความสำเร็จในการข้ามภัยพิบัติหรือไม่ เป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้เลยที่เขาจะบรรลุได้การเกิดขึ้นของสายเลือดที่ยอดเยี่ยมย่อมต้องใช้ทรัพยากรมากขึ้นบนโลกอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้อย่ามัวแต่ถามเพราะเขาไม่มีหลักฐานจักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสวรรค์สามารถใช้จิตสำนึกของเขาเองเพื่อรับรู้อย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้นเท่านั้น ในไม่ช้าจักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสวรรค์ก็ค้นพบว่าสายเลือดทั้งเก้าสายนี้มีความสัมพันธ์กันอย่างใกล้ชิดและดูเหมือนว่ามีพลังพิเศษเชื่อมโยงพวกเขาเข้าด้วยกัน ยิ่งกว่านั้นสุดยอดสายเลือดไม่ได้มีเพียงชนิดเดียวเท่านั้นมีสายเลือดที่ยอดเยี่ยมที่แข็งตัวอยู่แล้วและยังมีสายเลือดที่ทรงพลังกว่าที่ดูเหมือนว่าจะหลอมรวมและก่อตัวขึ้น ยิ่งไปกว่านั้นพลังทั้งเก้านี้หลอมรวมเข้าด้วยกันโดยอาศัยพลังพิเศษทั้งสองนี้ซึ่งส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเชิงเรขาคณิตต่อหลายรายการออร่าที่น่าสะพรึงกลัวนั้นเริ่มต้นจากสิ่งนี้และมันก็ถึงระดับที่ควบคุมไม่ได้ บ้านี่มันคนบ้า นี่เป็นความคิดแรกของจักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสวรรค์ผู้ยิ่งใหญ่ หลังจากสัมผัสสถานการณ์ในสวนนรกผ่านความรู้สึกอันศักดิ์สิทธิ์ของเขาแม้ว่าเขาจะไม่รู้ว่าอีกฝ่ายทำได้อย่างไรแต่การกล้าที่จะสร้างสายเลือดชั้นยอดที่เป็นปรปักษ์แบบนี้มันบ้ามาก สิ่งแรกที่เขาคิดคือการจัดการของจักรพรรดิองค์หนึ่งเห็นได้ชัดว่าสร้างอสูรขึ้นเขารู้ว่าอสูรดังกล่าวจะไม่สามารถเอาชีวิตรอดจากภัยพิบัติได้สำเร็จแต่เขาวางมันไว้ในศาลบรรพบุรุษและข่มขู่จักรพรรดิด้วยความปลอดภัยของศาลบรรพบุรุษช่วยชายคนนี้ให้พ้นภัยพิบัติหรือไม่ หากภัยพิบัติประสบความสำเร็จเพื่อสร้างการดำรงอยู่ที่สามารถเอาชนะจักรพรรดิได้ในอนาคตได้หรือไม่ โดยไม่ลังเลเลยจักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสวรรค์ผู้ยิ่งใหญ่เปิดสติของเขาในทันทีและผ่านภูเขาศักดิ์สิทธิ์จิ้งจอกสวรรค์โดยตรงและมุ่งไปที่สวนนรกตั้งอยู่ วิธีแก้ภัยพิบัติที่น่าสะพรึงกลัวบนท้องฟ้าโดยตรงที่สุดคือบทขยี้ภัยพิบัติให้กลายเป็นผงและปล่อยให้ภัยพิบัติกระจายไปเองนี่เป็นวิธีที่ตรงที่สุดเช่นกัน อย่างไรก็ตามในชั่วพริบตาการแสดงออกของจักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสวรรค์เปลี่ยนไปอย่างมากเพราะเขารู้สึกชัดเจนว่าความรู้สึกศักดิ์สิทธิ์ที่เขาถูกกดขึ้นไปในอากาศโดยตรงและเห็นได้ชัดว่าเขาปล่อยลมหายใจเพื่อดึงดูดระนาบเล็กๆแห่งสวนนรกดูเหมือนจิตสำนึกของเขาก็หายไปจากอากาศโดยตรง เป็นไปได้อย่างไร ด้วยความสงบของจักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสวรรค์เขาไม่ตกตะลึงในขณะนี้เพราะมันเหนือจินตนาการโดยสิ้นเชิงสวนนรกอยู่ที่นั่นอย่างชัดเจนและยังคงปล่อยลมหายใจเพื่อดึงดูดภัยพิบัติที่น่าสะพรึงกลัวเช่นนี้ แต่ความจริงมันอยู่ตรงหน้าเขาแล้วเขาทนไม่ได้ที่จะไม่เชื่อณเวลานี้สวนนรกเหมือนถูกบดบังด้วยมวลของความว่างเปล่าไม่ว่าจะปกคลุมแนวนอนและแนวตั้งสักเพียงใดจิตสำนึกของเขาก็จับตำแหน่งเฉพาะไม่ได้ออร่าที่พุ่งออกมาจากสวนกำลังแรงขึ้นเรื่อยๆบนท้องฟ้ามีเมฆดำมืดอีกแล้วในเวลานี้และความกดดันที่น่าสะพรึงกลัวยิ่งรุนแรงกว่าเมื่อก่อน จักรพรรดิทั้งหมดรู้สึกไม่สบายใจและความรู้สึกกดขี่ในใจอย่างท่วมท้นดูเหมือนจะทำให้พวกเขารู้สึกว่าโลกกำลังจะถูกทำลาย จิ้งจอกสวรรค์เจ้าพร้อมหรือยังจักรพรรดิสวรรค์เทียนหยางตะโกนอีกครั้ง พลังที่นำไปสู่ภัยพิบัตินี้ชัดเจนภายใต้ภูเขาศักดิ์สิทธิ์จิ้งจอกสวรรค์ของจักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสวรรค์ ถ้ามันไม่เกี่ยวอะไรกับจักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสวรรค์ใครจะเชื่อล่ะ จักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสวรรค์ไม่ตอบเขาพยายามอย่างเต็มที่เพื่อค้นหาการมีอยู่ของสวนนรกด้วยความรู้สึกทางวิญญาณของเขา ในสวนนรก ดอกไม้สวรรค์ที่อยู่ใต้ร่างของเสี่ยวซานได้เปล่งแสงสีทองเป็นชั้นๆซึ่งแสดงโดยรัศมีมหาศาลที่เล็ดลอดออกมาจากร่างกายของเสี่ยวซาน ในขณะนี้ออร่าที่เสี่ยวซานได้ระงับไว้ได้เบ่งบานออกไปด้านนอกโดยไม่มีการสำรองและรอยประทับของสายเลือดทั้งหมดในร่างกายก็ปะทุออกมาอย่างเมามันและร่างกายของเขาก็ได้รับผลกระทบอย่างมากเช่นกัน มาจากการผสมผสานของหยินหยางขั้นสูงสุดของดอกทานตะวันสวรรค์และดอกจันทรา ผลกระทบของการนำพลังปราณมาใช้นั้นยิ่งใหญ่มากหยินและหยางที่ลุกโชติช่วงปะทะกันอย่างบ้าคลั่งและกระแสน้ำวนหยินและหยางที่มั่นคงบนพื้นผิวของจักรพรรดิเงินครามถูกพัดพาไปนานแล้ว